ฮายาเตะประกาศว่าเนื่องจากมีเกะนินจำนวนมากผ่านการทดสอบในรอบที่ 2 และด้วยเหตุนี้ก่อนที่จะสามารถดำเนินการขั้นสุดท้ายได้ จะมีการแข่งขันเบื้องต้นแบบตัวต่อตัวเกิดขึ้น เพื่อให้มีเพียงผู้ชนะเท่านั้นของแต่ละนัดที่จะไปต่อได้คาบุโตะถอนตัวทันทีเมื่อได้ยินเรื่องนี้ โดยระบุว่าเขาถอนตัวเนื่องจากอาการบาดเจ็บจากช่วงก่อนหน้าของการทดสอบ แต่ความจริงแล้วเขากังวลกับตัวเองว่าถ้าเขาเข้าร่วมคาบุโตะคนเก่าอาจจะออกมา แล้วตัวจริงที่เป็นสายลับจะถูกเปิดเผย ซาสึเกะยังคงเจ็บปวดจากอัคระต้องสาปซากุระจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้ซาสึเกะถอนตัว ซาสึเกะปฏิเสธ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่สนใจที่จะเป็นจูนิน แต่เขาต้องดูว่าเขาจะทำอย่างไรกับนินจาหน้าใหม่ให้ดีที่สุด เพื่อที่จะได้ล้างแค้นให้ครอบครัวที่ถูกฆ่า การแข่งขันเบื้องต้นจะเริ่มต้นด้วยซาสึเกะกับอาคาโดะโยโรอิ ขณะที่คนอื่นๆออกจากสนามประลอง คากาชิก็เดินไปหาซาสึเกะเตือนเขาเกี่ยวกับการใช้เนตรวงแหวน คากาชิรู้เรื่องอัคระต้องสาป หากอัคระต้องสาปเริ่มครอบงำซาสึเกะ คากาชิจะเป็นคนหยุดซาสึเกะเอง แล้วตอนนี้ก็จบลง